ทอพาขอทานไปงานแต่งงานแฟนเก่าหวังจะเอาคืนให้สาสม แต่กลับถูกลากเข้าเกมหลอกลวงสุดโหดที่พลิกชีวิตในพริบตา ใครกันแน่ที่เป็นเหยื่อ และใครคือคนที่วางกับดักไว้ทั้งหมด หากคุณต้องการฉากเปิดเสียงบรรยายด้วยก็สามารถขอได้นะครับ ฉากเสียงสั้นๆที่จะพูดประโยคนี้พร้อมดนตรีลุ้นระทึกจะเพิ่มแรงดึงดูดได้มากขึ้นอีก หญิงสาวยืนหน้ากระจก ริมฝีปากแดงจัด เดรสยาวผ่าขาสีทองระยับ ในใจเต็มไปด้วยไฟแค้น เธอจับมือชายเร่ร่อนข้างถนน เสื้อเขาขาดกลิ่นตัวแรง แต่วันนี้เขาคือคู่ควง เธอ เพื่อไปงานแต่งของแฟนเก่า เสียงเพลงในงานดังกระหึ่ม แสงไฟระยิบระยับเต็มห้อง แขกในงานหันมองเธอเป็นตาเดียว บางคนกระซิบบางคนหัวเราะ หญิงสาวเชิดหน้าเดินเข้าไป จับมือชายขอทานแน่น ในใจเธอร้องลั่น ดูสิฉันมีความสุข แต่แล้วสายตาของเจ้าบ่าวสบกับเธอ เขาไม่ได้ตกใจ เขายิ้ม ยิ้มแบบที่เธอจำได้ดี ยิ้มแบบคนที่รู้ทุกอย่าง เจ้าสาวเดินมาหาเธอ หน้าเธอสวยหมดจด แต่ในมือถือรูปถ่าย หญิงสาวเบิกตากว้าง รูปนั้นคือเธอกับชายขอทาน ในมุมลับใต้สะพาน เสียงกระซิบดังขึ้นจากรอบตัว เธอคิดว่าไม่มีใครเห็นเหรอ หัวใจเธอเต้นแรง มือสั่นเธอปล่อยมือชายขอทาน เขาหัวเราะเบา หาหะ ดวงตาเปื้อนน้ำตาแต่แฝงรอยเจ็บลึก เธอก้าวถอยหลัง มองรอบตัว ทุกสายตามองมา แต่ไม่ใช่ด้วยความอิจฉาอย่างที่เธอหวัง มันคือความเวทนา และบางคนคือคนที่เธอเคยเหยียบย่ำ เธอหันไปมองชายขอทาน แต่เขาไม่ใช่แค่ขอทานธรรมดา ใบหน้าภายใต้เครารุงรังนั้น เธอเคยเห็นในข่าวอาชญากรรม ใบหน้าของชายที่ ให้ฉันเขียนต่อไหม ใบหน้าของชายที่ เคยเป็นผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมเมื่อ5 ปีก่อน ภาพในข่าวชัดเจนเกินจะลืม หญิงสาวทรุดลงกับพื้น ขาเธออ่อนแรง เสียงในงานเงียบลงทันที เหมือนเวลาในห้องหยุดเดิน เจ้าบ่าวก้าวเข้ามาใกล้ กระซิบข้างหูเธอ เธอคิดว่าเธอควบคุมเกมนี้ได้ใช่ไหม เธอเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากสั่นระริก นี่มันเรื่องอะไรกัน ชายขอทานเดินเข้ามา เสียงรองเท้าแตะกับพื้นห้องหรู ดังแหลมทุกก้าว เขาหยิบสิ่งหนึ่งออกจากกระเป๋าเก่า หาหะ มันคือซองเอกสาร ภายในมีรูปถ่ายของเธอ ไม่ใช่แค่กับเขา แต่เป็นภาพตอนเธอรับเงินจากคนแปลกหน้า ภาพตอนเธอส่งข้อมูลส่วนตัวของใครบางคนให้ ภาพตอนเธอ แอบถ่ายข้อมูลจากคอมพิวเตอร์บริษัทของแฟนเก่า หญิงสาวร้องออกมา เสียงเธอสั่นเคล้าความกลัว เธอหันไปมองเจ้าบ่าว เขามองเธอนิ่ง หาหะ ฉันรู้หมดแล้ว เขาว่า วันนี้ไม่ใช่งานแต่งหรอก แต่มันคือบทลงโทษ ไฟในห้องหรี่ลง เสียงประตูล็อกดัง คลิก หญิงสาวหันมองรอบตัว ใบหน้าแขกแต่ละคนเริ่มเปลี่ยนไป ไม่ใช่แขกธรรมดา บางคนใส่หูฟัง บางคนพกกล้อง และบางคน ใส่เสื้อ FBI เธอหายใจไม่ทัน มือทั้งสองเริ่มเย็นเฉียบ เสียงชายขอทานกระซิบข้างหู ยินดีต้อนรับสู่ความจริง และเกมของเธอจบแล้ว หญิงสาวหลับตา ภาพทุกอย่างในหัวแล่นเร็วราวพายุ เสียงสวมกุญแจมือดังขึ้น เย็นเยียบแตะข้อมือเธอ กลิ่นน้ำหอมจากเจ้าสาวยังลอยในอากาศ แต่มันไม่หอมอีกต่อไป มันคือกลิ่นของจุดจบของเธอเอง เธอลืมตาขึ้นช้า หาหะ แสงแฟลชจากกล้องจ่อเข้าที่ใบหน้า นักข่าวเริ่มกรูเข้ามา เสียงคำถามดังระงม คุณมีความเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณสมคบกับอาชญากรจริงหรือไม่ เธอพูดไม่ออก ริมฝีปากแห้งผาก มือที่เคยประดับแหวนเพชรตอนนี้ถูกล็อกด้วยเหล็กเย็นเฉียบ หญิงสาวถูกพาออกจากงานอย่างเงียบงัน แต่อยู่ในสายตาของทุกคน รถตำรวจจอดรออยู่หน้าทางเข้างาน แสงไฟสีน้ำเงินแดงหมุนสะท้อนบนชุดราตรีของเธอ เธอก้าวขึ้นรถไป เจ้าหน้าที่ปิดประตูอย่างแน่นหนา ด้านในรถมืดมิด ไม่มีเสียงไม่มีใครพูด เธอนั่งนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่ได้แค่แพ้ในเกมที่เธอวางแผนไว้ เธอกลายเป็นเหยื่อในเกมที่คนอื่นเตรียมมาอย่างแนบเนียน และผู้เล่นทั้งหมด คือคนที่เธอเคยทรยศ เคยหลอกลวง เคยเหยียบย่ำเพื่อก้าวไปข้างหน้า วันนี้ ทุกอย่างถูกคืนกลับมา พร้อมดอกเบี้ย เธอหลับตาแน่น ในหัวมีเพียงคำถามเดียว ฉันเริ่มพังตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ เธอพยายามนึกย้อน แต่มันเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีจุดเริ่มต้น เสียงเครื่องยนต์รถดังขึ้น รถตำรวจเคลื่อนตัวออกจากงานอย่างช้า หาหะ ผ่านแขกที่ยังยืนมองอยู่ริมทาง บางคนยกมือถือขึ้นถ่าย บางคนส่ายหน้าอย่างสมเพช เธอเคยอยู่เหนือคนเหล่านี้ เคยเป็นผู้หญิงที่คนอื่นอิจฉา แต่ตอนนี้ เธอกลายเป็นข่าวเช้ากลางสังคม เจ้าหน้าที่ที่นั่งข้างเธอพูดเบา หาหะ คุณมีสิทธิ์จะไม่พูดอะไร แต่ทุกอย่างที่คุณพูดจะถูกใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาล เธอไม่ตอบ แค่หันหน้าไปมองนอกหน้าต่าง แสงไฟจากถนนลอดผ่านกระจก แต่ไม่มีแสงไหนอบอุ่นอีกแล้ว เธอเห็นเงาตัวเองสะท้อนกลับมา หญิงสาวในกระจกไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีความภาคภูมิ มีแค่ความว่างเปล่า เสียงเจ้าหน้าที่อีกคนพูดขึ้น คุณรู้หรือเปล่าคนที่คุณพามาวันนี้ เขาเป็นสายลับที่เราให้แฝงตัวเข้าไปหาคุณ หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ไม่ใช่ขอทานจริง เธอพึมพำ เจ้าหน้าที่พยักหน้า เขาเคยเป็นตำรวจสายสืบมาก่อนจะปลอมตัวเข้าไป และเขารวบรวมหลักฐานทุกอย่างจากคุณมาเกือบปี หญิงสาวเบือนหน้าออก น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพราะเสียใจ ไม่ใช่เพราะกลัว มันคือความอับอาย ที่เธอเคยคิดว่าเธอฉลาดที่สุดในห้องเสมอ แต่ในที่สุด เธอก็ได้รู้ ว่าเธอไม่ใช่ผู้ล่า แต่เป็นเหยื่อ เหยื่อที่หลงคิดว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้ รถแล่นเข้าสู่ลานจอดหน้าสถานีตำรวจ ประตูเปิดออก แสงไฟสว่างจ้า เสียงแฟลชยังคงตามมาไม่หยุด เธอก้าวลงมาอย่างช้า หาหะ และรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายจริง หาหะ ฝันร้ายที่เธอสร้างขึ้นเองทุกวินาที เท้าของเธอเหยียบลงบนพื้นคอนกรีตเย็นเฉียบ เสียงโซ่กุญแจมือกระทบกันเบาๆดังในหู เจ้าหน้าที่พาเธอเดินผ่านประตูเหล็กบานใหญ่ กลิ่นภายในสถานีตำรวจแตกต่างจากโลกภายนอก มันคือกลิ่นของความจริง กลิ่นของความพ่ายแพ้ เธอเดินผ่านผนังที่เต็มไปด้วยโปสเตอร์หมายจับ บางใบเธอเคยเห็นผ่านตาในข่าว แต่ไม่เคยคิดเลยว่าใบหน้าของเธอจะอยู่ตรงนี้ด้วย ห้องสอบสวนอยู่ลึกด้านใน แสงไฟสีขาวสว่างจ้า เย็นชา ไร้ความเมตตา เธอนั่งลงบนเก้าอี้เหล็ก มือยังถูกล็อกไว้แน่น ฝั่งตรงข้ามมีเจ้าหน้าที่สองคนรออยู่ ชายคนหนึ่งเปิดแฟ้มหนา รูปภาพหลักฐานข้อความแชท ทั้งหมดที่เคยอยู่ในมือถือเธอ ทุกอย่างวางอยู่ตรงหน้า ไม่มีอะไรถูกซ่อนอีกต่อไป หญิงสาวก้มหน้าลง เสียงเจ้าหน้าที่พูดขึ้น คุณมีสิ่งใดอยากพูดไหม เธอเงียบ ความเงียบนั้นกินเวลานาน จนกระทั่งเธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาบวมแดง ริมฝีปากสั่นไหว เธอพยายามเปล่งเสียง แต่คำแรกที่หลุดออกมา คือเสียงสะอื้น ไม่ใช่เพราะเสียใจที่ถูกจับ แต่เพราะเธอรู้แล้วว่า เธอไม่มีใครเหลืออีกเลย เพื่อนที่เคยหัวเราะด้วยกัน คนรักที่เคยให้โอกาส แม้แต่คนแปลกหน้าที่เธอเคยดูถูก ทุกคนวันนี้รวมใจกันเพียงเพื่อ ล้มเธอ และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จ ไม่มีอะไรเหลือให้ปกป้อง ไม่มีภาพลักษณ์ให้หลอกลวง ไม่มีเกมให้เล่นต่อไปอีกแล้ว หญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ และพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำ ฉันยอมรับทุกอย่าง เสียงคำสารภาพของเธอดังชัดในห้องที่เงียบงัน เจ้าหน้าที่ทั้งสองสบตากัน หนึ่งในนั้นเริ่มบันทึกคำให้การทันที หญิงสาวนั่งนิ่ง ปล่อยให้ความจริงทั้งหมดหลั่งไหลออกมา ทีละบรรทัดทีละบาดแผล เธอเล่าถึงวิธีที่เธอขโมยข้อมูลบริษัท ชื่อของผู้ร่วมขบวนการ ช่องทางการติดต่อ และแม้แต่จำนวนเงินที่เธอได้รับ ไม่มีอะไรถูกปิดบังอีกต่อไป เพราะในใจเธอรู้ดี ไม่มีประโยชน์จะหนี ไม่อีกแล้ว หลังจากการสอบปากคำสิ้นสุดลง เธอถูกพาไปยังห้องขัง เสียงประตูเหล็กปิดลงดังปัง เสียงนั้นสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจ ห้องแคบๆสี่เหลี่ยม ผนังเย็นเฉียบ กลิ่นอับชื้นเหมือนห้องแห่งความผิดพลาด เธอนั่งลงบนเตียงเหล็ก มองออกไปยังหน้าต่างลูกกรงเล็ก หาหะ ข้างนอกเป็นเพียงความมืด ไม่มีแสงดาว ไม่มีเสียงรถ ไม่มีโลกที่เธอเคยควบคุม มีเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นช้าๆ หนักแน่น ในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงหัวเราะของตัวเองในอดีต เสียงเย้ยหยันของหญิงสาวที่เคยมั่นใจ และเสียงร้องไห้ของหญิงสาวที่วันนี้ไม่มีอะไรเหลือ เธอหลับตา และปล่อยให้ความทรงจำทั้งดีและเลวร้ายพัดผ่าน คืนนี้จะยาวนาน และมันคงจะเป็นคืนแรกในอีกหลายคืน ที่เธอต้องอยู่ที่นี่ ตามลำพัง กับเงาของความผิดที่เธอสร้างขึ้นเองทั้งหมด เวลาผ่านไปช้าเหมือนหยดน้ำจากก๊อกที่รั่ว หญิงสาวยังคงนั่งนิ่ง แผ่นหลังแนบกับกำแพงเย็นเยียบ เธอมองไปรอบห้องขังเล็ก หาหะ รอยขีดเขียนบนผนังเป็นเพียงสิ่งเดียวที่บอกว่า เคยมีใครบางคนอยู่ที่นี่ก่อนเธอ ข้อความเหล่านั้นทั้งเศร้า ทั้งสิ้นหวัง ไม่มีใครรอฉันที่บ้านอีกแล้ว ฉันแค่พลาดครั้งเดียว เธออ่านช้าๆคำต่อคำ แล้วนึกถึงประโยคหนึ่งที่ใครบางคนเคยพูดกับเธอ อย่าทำร้ายคนอื่นเพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ตอนนั้นเธอหัวเราะใส่คำเตือนนั้น คิดว่าคนพูดมันอ่อนแอ แต่วันนี้ ประโยคนั้นคือความจริงที่ตบหน้าเธออย่างแรงที่สุด เสียงฝีเท้าเดินมาหยุดหน้าห้องขัง เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งยื่นถาดอาหารเข้ามา ขนมปังแข็งๆกับน้ำเปล่าในแก้วพลาสติก ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีสายตาสงสาร มีเพียงความว่างเปล่าที่ลอยอยู่รอบตัวเธอ เธอรับถาดมาวางไว้ข้างตัว แต่ไม่ได้กิน ความหิวไม่ใช่สิ่งที่กัดกินเธอมากที่สุดในตอนนี้ มันคือความเสียใจ ที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก และในขณะที่เธอกำลังจมอยู่กับความเงียบ เสียงกุญแจไขประตูเหล็กก็ดังขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวเงยหน้าช้า หาหะ สายตาเจอกับเจ้าหน้าที่ชายสองคน มีคนมาขอพบคุณ คนหนึ่งพูด หัวใจเธอกระตุกวูบ ใครกันที่ยังจะมาหาเธอในเวลานี้ เธอลุกขึ้นอย่างลังเล เดินตามพวกเขาไปยังห้องเยี่ยม แสงไฟในทางเดินสว่างจ้า แต่มันไม่อุ่นเลยสักนิด มือทั้งสองยังสั่นเล็กน้อย เธอไม่รู้ว่าข้างหลังประตูนั่นคือใคร หรือว่าเขามาเพื่ออะไร แต่เธอก็รู้ อะไรก็ตามที่รออยู่ตรงนั้น มันจะเปลี่ยนชีวิตเธออีกครั้งแน่นอน มือของเธอกุมกันแน่น ขณะเดินเข้าไปในห้องเยี่ยม ภายในมีเพียงโต๊ะเหล็กหนึ่งตัว และกระจกกั้นกลาง เธอหยุดชะงัก เมื่อเห็นชายชรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ดวงตาของเขาอบอุ่น แม้ใบหน้าจะเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น เธอรู้ทันทีว่าเขาคือใคร พ่อของเธอ เขามองลูกสาวที่เคยภาคภูมิใจในวันจบการศึกษา ที่เคยส่งเสียให้เรียน ที่เคยสัญญาว่าจะเป็นคนดี เธอนั่งลงอย่างช้า หาหะ น้ำตารื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่ชายชราไม่ได้กล่าวโทษ เขายิ้มบาง หาหะ แล้วยื่นมือมาแตะกระจก พ่อยังอยู่ตรงนี้ เขาพูดเบา หาหะ ถ้าหนูอยากเริ่มต้นใหม่ หญิงสาวกัดริมฝีปาก เธอไม่สมควรได้รับคำให้อภัย แต่เขายังให้อยู่ เธอค่อยๆยกมือขึ้นแตะกระจกตรงตำแหน่งเดียวกัน น้ำตาหยดหนึ่งกลิ้งลงบนโต๊ะเหล็ก เธอพูดเสียงเบา หนูขอโทษ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสำนึก เต็มไปด้วยเศษซากของความหวัง ชายชราพยักหน้า การยอมรับผิดคือก้าวแรกของการไถ่โทษ แต่อย่าหยุดแค่ก้าวเดียว หญิงสาวหลับตาสูดลมหายใจลึก ในที่สุด เธอพบจุดเริ่มต้นใหม่ของตัวเอง ไม่ใช่จากการแก้แค้น ไม่ใช่จากภาพลักษณ์หรือความร่ำรวย แต่จากการยอมรับ และเลือกจะเปลี่ยนแปลงจริง หาหะ เมื่อการเยี่ยมสิ้นสุดลง เธอลุกขึ้นยืน ไม่ใช่ด้วยความอ่อนแรง แต่ด้วยพลังเงียบ หาหะ ที่ผุดขึ้นมาจากข้างใน เธอเดินกลับเข้าห้องขัง คราวนี้ไม่ใช่เพื่อสิ้นหวัง แต่เพื่อเริ่มใหม่ เพื่อล้างบาป และรอวันที่จะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เพราะแม้เธอจะล้มเหลวอย่างน่าอับอาย แต่เธอก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น ในแบบที่แท้จริง และนั่นคือการเอาคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ต่อใครคนอื่น แต่ต่อตัวตนเก่าของเธอเอง